สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่ามารีวิวให้ชมกันสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของเราเป็นครั้งแรก ก็สามารถเข้าไปกดติดตามพวกเรากันได้ในช่อง SuriSofiaStory เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรีวิวของเล่นของสะสมแบบนี้
That's the best you can do!
ก็เป็นการต้อนรับ THOR สำหรับภาคใหม่ที่กำลังจะเข้าฉายในเร็วๆนี้ เราจึงถือโอกาสนำ THOR จากเวอร์ชั่นต่างๆ มารีวิวให้ชมกัน สำหรับของเล่นที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ THOR จากเวอร์ชั่น AVENGERS Age of Ultron THOR จากภาค AVENGERS Age of Ultron หรือ เอ็ม เอ็ม เอส สามศูนย์หก ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบหก เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลย เมื่อแกะออกมาก็จะพบกับโมเดล figure และอุปกรณ์จาก THOR Age of Ultron มาดูกันที่ส่วนของโมเดล figure กันก่อนเลย ในส่วนของหัวเนี่ย เอาจริงๆเลย Hot Toys เริ่มจะมาปั้นหัวของ THOR สวยก็ในภาคนี้แหละ เพราะก่อนหน้านี้เท่าที่ผลิตออกมาเนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับ Hot Toys เลยที่มีการปรับปรุงหัวของ THOR ให้สวยงามขึ้น มาดูชุดของ THOR กันบ้าง ก็จะมีส่วนที่เป็นของยางและพลาสติก ส่วนกางเกงเนี่ยวัสดุที่ใช้ทำจะเป็นหนัง ซึ่งน่าจะเป็นหนังเทียมด้วย อายุการใช้งานแน่นอนว่าอยู่ไม่ยาวแน่นอน ส่วนของ body body จะเป็น body ยาง ซึ่งข้อระมัดระวังในการเล่น body ยางก็คือในการดัดท่า ถ้าเกิดเราดัดท่าแรงๆมากเกินไปอาจจะทำให้ body ยางฉีกขาดได้ ต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง ในส่วนของอุปกรณ์ที่แถมมาก็จะมีค้อน THOR ซึ่งเวอร์ชันนี้จะมีค้อนแถมมาให้ถึง สอง อัน ค้อนแบบแรกก็จะเป็นค้อนแบบ die-cast ซึ่งก็จะมีน้ำหนักนิดนึง ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นค้อนแบบพลาสติก ซึ่งค้อนแบบพลาสติกตัวนี้จะสามารถใส่ถ่านและเปิดไฟได้ นอกจากนั้นก็จะมีเอฟเฟกต์ไว้สำหรับเล่นกับค้อนด้วยเช่นกัน นี่เมื่อใส่ถ่านและเปิดไฟก็จะมีแสงออกมาแบบนี้เลย อุปกรณ์อื่นๆก็จะมีมือเปลี่ยนมาให้พร้อมจอยสำรอง และก็มีฐานยืนซึ่งมีชื่อของ THOR ติดอยู่บนฐาน โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับ THOR เวอร์ชัน AVENGERS Age of Ultron ซึ่งอาจจะมีอุปกรณ์และของเล่นไม่เยอะมากนัก แต่ก็มีดีที่การปั้นหัวได้สวยมาก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ THOR จากเวอร์ชัน AVENGERS Age of Ultron แฟนพันธุ์แท้ของ THOR ห้ามพลาดตัวนี้เลยเด็ดขาดสำหรับคลิปหน้าเราจะยังมี THOR อีกเวอร์ชันหนึ่งมารีวิวให้ชมกัน จะเป็น THOR จากเวอร์ชัน Avengers Infinity War ก็อย่าลืมกดติดตามและรับชมกันได้ที่ช่อง SuriSofiaStory สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ